ท่านประโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านท่านหลายได้พากันสมาทานพระกรรมฐานสมาทานสินแล้วในโอกาสต่อน,นี้ไปก็จะขอแนะนำท่านท่านหลายให้ปฏิบัติในพระกรรมฐานด้าน พระสกิทา,า,าคามีสำหรับเรื่องราวของพระโสดาบันก็คิดว่าท่านทันไหลคงจะมีความเข้าใจแล้วก็คงจะปฏิบัติได้เพราะเป็นของไม่อยากนักแต่ขอย้ำอีกนิดหนึ่งว่าพระโสดาบันนี้ ยังตักกิเลสไม่หมดเป็นได้เพียงว่าผู้เข้าถึงพระรัตนตรยัยมีศีลบริสุทธิ์และก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์แต่เรื่องที่จะน่าสังเกตมีอยู่นิดหนึ่งท่านที่มีอารมณ์เข้าถึงบระโสดาบันตอนนี้จิตมักจะนิยม คำว่าธรรมดาอยู่เสมอในคำว่าธรรมดาก็หมายความว่าเขาจะดา่าเขาจะว่าเขาจะนินทาเขาจะสนเสริญความสะเทือนใจสำหรับท่านที่เป็นสุจพนดาบ,บันนี่มีน้อยเต็มทีถ้าจะเทียบกับอารมณ์ของปุตุชนคนหนาแน่นไปด้วยกิเลสความวันไหวประเภทนั้นไม่มี เนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโสดาบันไม่เป็นโมกบคคลที่ถือมงคลตื่นข่า,ขาวเรื่องนี้เป็นเรื่องสําคัญมากที่ก็คือกันว่าที่นั่นดีก็คือกันว่าที่นี่ดีพระโสดาบันไม่มีอารมณ์อย่างนั้นมีความมั่นคงอยู่ในข้อวัดปฏิบัติ ที่ตนปฏิบัติได้แล้วแล้วก็มีความมั่นคงในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเบอร์โซนดาบันจะมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าความดีหรือความชั่วผลที่จะปฏิบัติได้หรือไม่ได้เพียงใดนั่นมันขึ้นอยู่แก่ตัวเอง ไม่ใช่ว่าผลใหญ่จะขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์ความจริงครูบาอาจารย์มีความสําคัญท่านเป็นคนไม่อากตัญญูรู้คุณครูบาอาจารย์ก็จริงแลแต่แต่ว่ามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตนมันหมายความว่าเราจะดีหรือว่าเราจะชั่ว มันอยู่ที่ตัวของเราถ้าครูบบอาจารย์สอนมันแล้วเราไม่ปฏิบัติตามผลมันก็ไม่มีโกอหินอนาโธโรทติยาข้อนี้หมายความว่าคนอื่นบุกคลเล่าใครเป็นที่จะเป็นที่พึงได้อธาหิสุทันเตนะเมื่อเราฝึกฝนตนของเราดีแล้วไซนาทังลาปฏิทุนลพัง เราจะได้ที่พึ่งอันบุคคลอื่นพึงหาได้โดยยากตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดไวน้นี้พระโสดาบันมีความยึดมัน่นด้วยมีความรู้สึกว่าเราจะดีหรือไม่ดีครูท่านสอนมาแล้วพระพุทธเจ้าท่านสอนมาแล้ว พระอริยสงฆ์ท่านหลายสอนเรามาแล้วถ้าหากว่าเราไม่ประพฤติปฏิบัติตามเราก็ดีไม่ได้ฉะนั้นความดีหรือความไม่ดีมันอยู่ที่เราเป็นสำคัญไม่ใช่ว่าอยู่ที่สำนักนั้นสำนักนี้สำนักโน,น้นสำนักไหนไหนก็ไม่มีความสำคัญถ้าเราไม่ดี นี่จำพระบาลีนี่ไว้สำหรับท่านที่เข้าถึงความเป็นประสู์ดาบันคือเป็นพระริยเจ้าขั้นตนท่านจะมีความมั่นคงในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ดิ้นไม่รนนี่ผมไม่ได้กันท่านนะไม่ได้กันพวกท่านว่นทาท่านจะไปทางไหนแล้วผลห้ามไม่ใช่อย่างนั้นผมไม่เคยห้ามใคร ในพูดถึงอารมณ์ของพระสดาบันกันจริงๆต่อไปนี้อารมณ์จะต้องใช้หนักกว่าเดิมสักนิดหนึ่งเพราะว่าการจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระสกิทาคามีเราเริ่มเดินจุดกรหาพระสกิทาคามีอย่างนี้ทานยกว่าพระสกิทาคามีมัก พระสกิธาคามีมักนี่ต้องใช้อารมณ์เพิ่มอารมณ์เพิ่มที่เราจะพึงใช้ก็คือหนึ่งอสุปกรรมฐานกับกายกตาน,นุสติกรรมฐานสองปรมิหารสีสามอะไรดีละ่ะสองพรมิหารสีและสามจาคานุสติกรรมฐาน และก็สี่ร่วมด้วยกายกตานุสติจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่ระยะก้าวขึ้นไปหาจุดใหม่ก็จะต้องนั่งไล่เบี้ยกันที่ละน้อยละน้อยเพื่อความเข้าใจของพวกท่านทั้งนี้เขาก็อะไรก็ต้องขออาภายัยดีบางท่านอาจจะคิดว่าแม้พูดอย่างนี้นี่ดูถูกเราเกินไป แต่วความจริงเราความพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าจะดูถูกดูหมิ่นพวกท่านว่าทํากันมานานแล้วแค่พระสกิทาคามีเท่านี้น่ะหรือที่เราจะทําไม่ได้การแนะนํากันก็ไม่ได้หวังว่าจะแนะนําเฉพาะบุคคลผู้ปฏิบัติในชุดนี้เท่านั้นหวังให้คําแนะนํานี่เป็นดําราย,ยาวนานไปกว่านี้หลายสิบปีร้อเป็นร้อยปี ฉานั้นก็ยังต้องขอพูดละเอียดสักนิดหนึ่งมาตอนนี้เราก็ต้องเร่งรักกันด้านสมาธิให้หนักสักหน่อยนั่นก็ตอนนี้แหละเป็นจุดที่มีความสำคัญเพราะว่าพระสกิทาคามีนี่มีการบรรเทาในราคะความรัก โลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงเป็นอันวา่าอาการทั้งสามประการนี้ต้องมีกำลังน้อยสำหรับพระสกิธาคามีผลถากว่าจะพึงเข้าถึงโปรดเข้าใจไว้ด้วยว่าความรู้สึกในเพศรู้สึกว่ามันเกือบจะไม่มี <c oughs> เห็นคนสวยก็เห็นไม่ก็เห็นซากศพ <c oughs> เห็นวัตถุที่สวยก็เหมือน,นกับเห็นไม้ผุมันไม่มีความหมายการดิ้นรนในลาบเสการะไม่มีในพระสีธาคามีเพราะกำลังคือความโลภมันตกไปคลานต้มเตียมต้มเตียมเหมือนกับกุก้งใกล้จะตาย อำนายความโกรธความหวั่นไหวในถ้อยคำที่บุคคลปรามาต์ก็หายากความหลงในสีระร่างกายทรัพย์สมบัติทันหลายมันก็เคลียเต็มทีอาการอย่างนี้แปลการของพระสีทาคามีผลนี่ผมพูดทังตอนจบถ้าเข้าสิธาคามีผลมันเป็นอย่างนี้ สำหรับความรักในระหว่างเพศมันเกือบจะหมดความรู้สึกถ้าส่วนใหญ่ขอ็งอารมณ์ําหมดความรู้สึกแต่บางครั้งนานๆมันก็โผล่หน้ามานิดหนึ่งฉะนั้นท่านที่เข้าถึงพระสกิทาคามีนี่บางทีเผลอคิดว่านี่เราเป็นพระนาคามีใช่แล้วหรือ ตอนนี้คุยสู่กันฟังต่อไปก็จะขอ,อนาวิธีปฏิบัติวิธีปฏิบัติตอนนี้ต้องรักอารมณ์สมาธิให้มากแต่ก็จงอย่าให้มากเกินไปถึงก็เป็นโรคเส้นประสาทเป็นง่อยเปียเสียขาอดอาหารการบริโภคเคร่งค่าเกินไปยานี้ไม่มีผล แทนที่จะมีคนก็กลายเป็นของมีโทษวิธีปฏิบัติในตอนนี้ก็หมายความว่าเริ่มต้นเราอาจจะใช้อารมณ์พิจารณาอาสุปอสุภสัญญาเอาอาสุปกันเสียก่อนพิจารณาด้านอาสุปสัญญาก่อนก็ได้หรือว่าเราจะเริ่มต้น ในการจับอนาปานุสติกรมฐานจับลมให้ใจเขาออกโดยเฉพาะหรือว่าจะควบคู่กับพุทธานุสติกรรมฐานก็ได้พยายามทำสมาธิให้ลมใจมันสบายให้มีความเข้มแข็งในอารมณ์ความเข้มแข็งในอารมณ์นี่ไม่เหมือนอารมณ์กับคนโกรธ อารมณ์ของคนโกรธในเข้มแข็งในด้านของความชั่วความเข้มแข็งในด้านของการเก้าวเข้าไปสู่พระสิกขาพร,พระสิกขาคามีเป็นความเข้มแข็งด้านดีเพื่อสรงนาปานุสติกับพุทธานธธานุสติกรรมฐานให้จิตมีอารมณ์โปรง่งมีความสบายใจเย็น อย่ารีบอย่าร้อนรู้ว่าท่านจะพิจารณาในด้านอาศุป,ปรกรรมฐานไปเลยก็ได้ถ้ารมใจยังเป็นเช่นนั้นตอนนี้ไปผมก็อยากขอพูดถึงวิธีที่ปฏิบัติในยามปกติเราพยายามลืมเสให้หมด ลืมว่าคนนั่นเขาว่าเราคนนี้คนด่าเราคนนั่นเขาเกลียดเราคนนี้เขารักเราคนนั่นเขาสนเสริญเราอารมณ์คุณโมทั้งหลายที่ปรากฏอยู่ในโลกธรรมลืมมันเสียมันจะมีลาบหรือไม่มีลาบก็ช่างมันลาบมีแล้วมันจะหมดไปก็ช่างมัน ยศถามมันดาศัก์เขาจะให้หรือไม่ให้ก็ช่างมันหรืมมันอารมณ์อย่างนี้หรืมมันเมื่อได้ยศมาแล้วเขาจะเลือกคืนไปก็ช่างมันหรือว่าการสรรเสริญนินทาจะมาจากทางไหนก็ช่างมันความสุขความทุกข์ใจรางกายทางกายทางใจไม่มีความสำคัญสำหรับเรา เราลืมโลกกระทำแปดระการเสียจงพยายามลืมฝึกลืมอย่าสนใจนัก็่ลืมคำปราโมทย์ทัไหล,ลืมอารมณ์ของความชั่วที่คิดว่าผู้ใหญ่ไม่ดีลำเอียงคนนั้นรักคนนั้นมากรักคนนี้มากคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นพูดไม่ถูกใจเราคนนี้เอาใจเราลืมมันเสีย เพราะว่านั่นเป็นอารมณ์แห่งความเลวเนื้ออารมณ์ของนิวรณ์ห้าตอนนี้นิวรณ์ห้ายังกวนใจอยู่การมฉันทะรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศความโกรธความเพยียมบัตอารมณ์ฟุ้งซ่านอยากจะได้อย่างนั้นอยากจะวิเศษอย่างนี้คนนั้นดีคนนี้ชั่วลืมเซ่หมด ถ้ารวมเรายังมีอย่างนี้เรามันก็เลวเราถ้าเรายังรู้สึกว่าคนอื่นเขาชั่วก็แสแดงว่าเราชั่วมากเพราะทงนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราดีแล้วไม่มีใครชั่วเพราะว่าเรายอมรับนับถือกฎของกรรมอะไรจะมีชั่ว เรายัางนินทาว่าร้ายบุคคนอื่นนั่นเรายัางชั่วยอยู่อาการอย่างนี้จนลืมแท้หมดต่อไปเราก็เกาะติดอารมณ์ความจริงปฏิปทานนี้เป็นปฏิปทาของฝ่ายที่เขากำลังลุกรานประเทศเขาใช้ถ้าเขาใช้ในการรบตอนนี้เราก็รบเหมือนกัน เรารบกับกิเลสเราก็เป็นทาหารเหมือนกันทหารเขารบเราก็เป็นทหารเป็นทหารในกองทัพธรรมซึ่งมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นจอมทัพนี่เมื่อในเมื่อเราลืมจุดนั้นลืมจุดเสียแล้วก็เกาะติดเกาะติดจุดดีเราก็มานั่งพิจรารณากายของเรา ว่าโอนนอกายของเรล่านี้มันจะทรงอยู่ได้สักกี่วัน <c oughs> วันคืนล่วงไปล่วงไปชีวิตของเราก็ล่วงไปตามกายความหมายในชีวิตไม่มีสำหรับเราเพราะชีวิตนี้มีสภาพเหมอนกับผีหลอกร่างกายของคนร่างกายของสัตว วัตถุธาตุทั้งหมดมันมีสภาพมันเพี้หลอกหลอกตรงไหนเกิดมาเป็นเด็กโตขึ้นมาเทียน้อยดาน้อยมันก็หลอกเรา <c oughs> หลอกให้เราเห็นว่าโตขึ้นมาโตขึ้นมาเพราะร่างกายสมบูรณ์นึงถึงความเป็นหนุ่มสาวมีความเปล่งปลัง่งตอนนี้มีความปรารถนากันมาก มื่อรักกูกูรักมื่ออยากจะเข้าเคลียรอยู่เป็นคู่สามีภัญญาซึ่งกันและกันตอนนี้อารมณ์เราก็หลอกอีกหลอกอยังไงหลอกเห็นว่าเขาสวยหลอกเห็นว่าเขาดีหลอกเห็นเขาน่ารักก็มีร่างกายสะอาดสดใสนั่นหลอกร่างกายของใครมันดี ร่างกายของใครสวยร่างกายของใครสะอาดมันมีที่ไหนคนทุกคนมีไหมที่ใครไม่มีอุจาระปัสสาวะน้าเลือดน้าเหลืองน้ำหนองเสเลตน้าลายที่มีอยู่ภายในร่างกายบอกมานทีด้วยว่าร่างกายของใครเขามีอยู่บ้างร่างกายเรามีไหม ร่างกายเขามีไหมถ้ามันมีเหมือนกันร่างกายมันก็สกปรกเหมือนกันแล้วทำไมเราจะไปหลงรักกับสิ่งที่มีสภาพสกปรกมันเลวแสนเลวเนี่อารมณ์นี่เราต้องเกาะติดเกาะติดอารมณ์ให้ทรงตัวว่าร่างกายนี่มันเต็มไปด้วยความสกปรก แล้วมันก็หาความจีรังยั่งยืนไม่ได้มีความเสื่อมมีความสุดมีความโทมไปทุกวันทุกวันไม่ช้ามันก็จะมีสภาพพลันตายเราตายเขาตายาการตายนี่ความจริงจิตไม่ได้ตายแต่กายมันตายก็ช่างเถอะเชื่อบ้าเขาถือเราถือเขา เราก็คิดว่าเอ๊ะเราก็ตายเขาก็ตายเอย้เราก็สกปรกเขาก็สุกปรกมองดูร่างกายนี่มันมีอะไรเป็นเครื่องน,นิมิตรหมายที่จะทรงไว้ซึ่งความดีหาไม่ได้ไม่มีไม่มีสภาพใดปรากฏทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเพราะว่า ธาตุสี่ที่มันคงเข้าม,มาเป็นร่างกายแบ่งเป็นอาการสามที่สองมันเคลื่อนไปหาความพังเป็นปกติสภาวะของมันเป็นอย่างนี้แล้วมันมีอะไรไหมที่เราควรจะยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราต่อไปที่เรามีความหมายมั่นปั้นมือว่าร่างกายนี้จะทรงตลอดการตลอดสมัย คนที่เรารักวัตถุที่เรารักที่เราปรารถนาคิดว่าเขาผู้นั้นจะอยู่กับเราตลอดการตลอดสมัยเวลาที่เรารักเลือกคนสวยที่เราพอใจแล้วก็ไปดูหรือเปล่าว่าคนที่เขาเคยสวยมัแล้วแล้วก็หมดสวยมันมีบ้างหรือเปล่าคนที่มีวัยเลยไปแล้วเนี่ยเขาสวยไหม ถ้าเรารักลูกสาวเขารักลูกชายเขาแล้วก็ดูพ่อดูแม่ดูปู่ย่าตาย,ยายของเขาว่าแต่หากว่าสภาวะของเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาหาเรื่องแต่งงานไม่ได้เพราะแก่โครกแก่ครากแบบนั้นไม่มีใครเขาแต่งงานด้วย จริงๆเขาจะแต่งงานด้วยก็ต้องเป็นคนสวยคนดีมีร่างกายแข็งแรงพอมีความเอิบอิ่มของขันห้าแต่เวลานี้เรากําลังรักลูกหญิงลูกชายของเขาอยากจะได้มีคู่ครองมีว่าร่างกายของเขาสง่าผ่าเผยมีความสวยสดงดงามเฉพาะสตรีมีความอ่อนช้อยหน้าหวานพูดดีพูดไพเราะ เสภาพอย่างนี้ที่เรามองเห็นมันหลอกหลอนเราเองใครหลอกเราหลอกไม่ใช่ชาวบ้านคนหลอกเราหลอกเขาเขาหลอกเราต่างคนต่างหลอกกันร่างกายของเราเต็มไปด้วยความสกปรกข้างในไม่ต่างกับส้วมเคลื่อนที่ ร่างกายสุภาพบุรุษสตรีที่เรารักก็มีสภาพเหมือนกันแต่เราก็ตั้งหน้าตั้งตาหลอกคนอื่นเอา,าผ้าผ่อนท่อนสบยเครื่องแพรพันนั้นหลายม่หุ้มกายให้มันเก๋แต่งหน้าแต่งผมแต่งเนื้อแต่งผิวแต่งพันแต่งไปหาความทุกข์ไม่ใช่แต่งไปหาความสุข เป็นอันว่าเราจะทํำยังไงก็ตามเขาจะทํำยังไงก็ตามร่างกายมันก็โรมก็ไปหาคนที่แก่กว่าเราอยู่เสมอในเมื่อร่างกายมีสภาพอย่างนี้ในที่สุดไปถามมนุษย์ตนใดที่ว่ามีอายุมาถึงโกดปีล้านปีมีไหมมันก็ไม่มี ไปถามคนทุกคนที่ว่าปาาาู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่ขึ้นไปถึงโทษเธอจะมีไหมเขาจะบอกว่าญาติของเขามีแล้วก็ไปถามตัวเขาอีกทีว่าญาติผู้ใหญ่ของท,ท่านมีเวลานี้ท่านมีชีวิตอยู่บ้างหรือเปล่าเขาก็จะบอกว่าตายไปหมดแล้วนี่เป็นกฎของความจริง ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพ่สุดสมณเนรจะต้องคิดถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีวัตถุธาตุทั้งหมดคนดีไม่มีอะไรกีรังยั่งยืนมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีความแปรปรวนไปในทากลาง มีการสลายตัวไปในที่สุดในร่างกายของแต่ละร่างกายก็เต็มไปด้วยความสุขกโสโคโครกมันไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราเสียจริงๆยังขอบรนดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงวันนี้ว่ากันแค่อาสุภกรรมทานอย่างเดียวพอพิจารณาอสุภกรรมทานกับกายกตานุสติ มิจรณา,าให้เห็นตรงให้เห็นเกาะติดมันจริงๆเกาะติดกัมันจริงๆเกาะติดตามสภาพความจริงของมันลืมอารมณ์หลังที่เรามีความหลงเห็นคนสวยพยายามไปดูทั้งบ้านในเวลาที่เขาไม่แต่งตัว ไม่ดูในเวลาที่ก็ถ่ายอุจาระปัสสาวะมันน่ากินน่าดื่มไหมนั่นในคนสวยที่เราคิดว่าสวยก็คือคนสวยมันอย่าสวยตรงไหนแต่ไม่ได้ความสุขรกระดกยาคคำว่าสวยมาจากไหนถ้าจยาถามว่าคนสวยคือใครก็คือเรา เรามันสวยเพราะว่าเห็นคนที่สกปรกหาว่าเป็นคนสวยเห็นคนที่มีสภาวะร่างกายไม่สมสไว้ซึ่งความจีรังย่างยืนหาว่าย่างยืนเขาเป็นเช่นใดเราก็เป็นเช่นนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเรายังจะโง่ข้าไปรักร่างกายที่มีความสวยสดงดงามตามที่เราคิดด้วยความโง่อหรือ เราจะหลงในวัตถุที่เขาแต่งในสีสันวันนะเห็นว่าสวยสดกดงามแต่เนื้อแท้จริงๆมันเต็มไปด้วยความผุพังเก่าค้ำคร่าภายในมันเดินทางเข้าไปหาความสลายตัวของมันเรายังพอใจหอดยยังไงเป็นอันว่า ลงอารมณ์ใจคิดไว้อย่างนี้ว่าร่างกายของเราก็ดีของเขาก็ดีมันเต็มไปด้วยความสุขสงบและก็ยังไม่มีการจีรังย่างยืนมันสุดมันโสมมันจะสลายตัวไปทุกวันในที่สุดเราก็กลายเป็นผีที่ไม่มีใครปรารานนเมื่อนาปานุสติกรรมฐานคือลมปราณสิ้นไปใครเราเขาจะต้องการ ดูตัวอย่างนางสิธีมาสวยแสนสวยแต่ได้ว,ว่าพอตายแล้วสามวันองค์สมเด็จพระสง์ทันบรมศาสดาทรงนำพระไปะเยี่ยมไปเยี่ยมศพคำว่าการเยี่ยมศพของพระพุทธเจ้ามีความหมายที่ให้บรรดาพระท่านหลายมีความเข้าใจในขันห้าว่ามันสุขปก ในที่สุดประกาศขายนาซิริมาพันบาทพันกหาบนะไม่มีใครซื้อให้ยกให้ปแบบเปล่า,ลานางเน่าแล้วไม่มีใครซื้อยกให้และแถมเงินให้นักอีกก็ไม่มีใครซื้อนั่นเพราะอะไรตอนที่นาซิริมามีลมปรานเธอเป็นหญิงที่มีความสวยงามมากเป็นที่ต้องตาต้องใจขมันดาแขกเมืองทันไล แต่ว่าตายไปแล้วสามวันมีสภาพอย่างนั้นสำหรับการพิจารณาแบบนี้ขอท่านทั้งหลายทำใจสลับกันระหว่างสมาธิกับการพิจารณาถ้าพิจารณาไปรอารมณ์สั้นเราก็ถอยหลังเข้ามาจับอารมณ์ให้ทรงตัวคือทิ้งการพิจารณาเสียมาจับอนาปานุสติกับผู้ธานุสติควบกัน สลับกันไปสลับกันมาแบบนี้ในที่สุด,ดจิตใจของพวกท่านก็จะเกาะติดอยู่ในอารมณ์ข้าสุภกรมกรมกรรมฐานกับกายกตานสุสติและสะกายติติเป็นตัวตัดกิเลสในด้านของราคะจริตคือการมราคะจะค่อยๆสลายตัวไป แล้วคอยท้งนานหลายจนลืมความหลังที่เราเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมีความจีรังย่างยืนมีความสวยสดงดงามที่เราน่ารักน่าปรารานนาน่าคข่น่าพอใจจงทำกำลังใจท่านยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงตามที่กล่าวมามองดูเวลาก็าหมดเส็จแล้วสำหรับวันนี้สำหรับอสุภสัญญากับกาย,ยกตานุสติ กับสกายะทิฏฐิวันนี้ก็ขอยุติว่าจตเพียงเท่านี้ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูดล,ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัติยาใสซึงกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นเป็นภาวะอสมควรสำหรับท่านสวัสดี